ค่ะ
เรามีความอิ่มอร่อยนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย นี่เลยเป็น gift voucher นะคะ จาก Heritage เชียงรายค่ะ เราจะแบ่งปันความอร่อยนะคะ ให้กับแฟนคลับของ แอ่วดี ที่เชียงราย ติดตามกติกาในคลิปนะคะ แอ่วดีที่เชียงราย
แอ่วดีที่เชียงราย
สวยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แอ่วดีที่เชียงรายวันนี้นะคะ เราพักกันที่ Heritage เชียงรายค่ะ และตอนนี้นะคะเป็นห้องแบบ twin room ค่ะ ทิปปี้กับมายนะคะพักคนละห้อง ทิปปี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปตามหามายกันนะคะ ว่าเสร็จแล้วหรือยัง เพราะว่าเราต้องออกตะลอนไปเที่ยวที่เชียงราย มายจ๋า
มาเลย
เสร็จยังสวยยัง
ฉันเรียบร้อยแล้วได้สักพักหนึ่ง
ป้า พร้อมพร้อมพร้อม
ห้องเธอเป็นยังไงเป็นเตียงคู่
เตียงคู่ค่ะ นอนสบายมาก
ของฉันจ้าเป็น
นุ่มไหม
king size เลยเป็นเตียงใหญ่กลิ้งไปกลิ้งมาได้อย่างเต็มที่เลยฉันได้บัตรมาแล้ว
โอ้ยดีงา
เป็นบัตรบุฟเฟ่ทานอาหารกลางวันของโรงแรมเฮอริเทจเชียงรายเดี๋ยวเราลงไปกินกันเลย
ม ขอดูหน่อย ค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ เติมพลังก่อนจะออกเดินทาง แอ่วดี ที่เชียงราย
ค่ะ โรงแรมเฮอริเทจเชียงรายนะมีห้องพักมากกว่า300ห้อง
โห
และที่สำคัญตอนนี้เขายังเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ถ้าใครมี plan จะมาเชียงรายก็อย่าลืมเข้าไปจองแล้วก็มาพักที่นี่นะคะ
ค่ะ ถึงแล้วค่ะตอนนี้ห้องอาหาร All Day นะคะโรงแรมเฮอริเทจเชียงรายเดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันเลยค่ะคุณผู้ชม อ้าวทิปปี้ไปแล้วนะคะเร็วมาก
บุฟเฟ่อาหารนานาชาติที่นี่นะคะ เขาเปิดวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ
เวลาตั้งแต่ 11:30 น.ไปจนถึง 14 นาฬิกากันเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะ ที่นี่มีให้เลือกมากกว่า 30 เมนูนะคะ ทั้งไทย จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ยุโรป ทิปปี้ขอเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นก่อนละกัน นี่ และอาหารญี่ปุ่นที่พลาดไม่ได้ก็คือแซลมอนค่ะ
โซนนี้นะเป็นโซนของสลัดนี่เขาก็มีให้เราได้ทำซีซ่าสลัดเองด้วยนะ
หืม
และนี่คือเมนูอาหารนะคะที่เราสองคนเลือกมาทาน
ใช่ค่ะ
และเลือกมาแนะนำคุณผู้ชมด้วย
พลาดไม่ได้เลย นี่ ไก่อบเกลือทิเบตลุยไฟค่ะ
ชิมเลยจ้ะ
นี่เป็นเมนูไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ ขอบอกนะคะ
ว่าจะเหมือนอยู่ทิเบตไหม รสชาติเป็นไงจ๊ะ
ถึงทิเบตเลยค่ะ
<laughs> จี๊ดจ๊าดไหมแซ่บไหม
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ไก่นุ่มมากนุ่มมากด้วยนะอีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำอันนี้เลยอันนี้ก็เป็น ไก่ตุ๋นเอ็นหอยยาจีนสูตรสิงคโปร์นะ เดี๋ยวฉันขอชิมน้ำซุปก่อน
เสียงดังฟังชัดแสดงว่าอร่อย
กลมกล่อมมาก มันนุ่มมาก กรอบมากอร่อยมาก
เธอจากสิงคโปร์ใช่ไหม
จ้ะ
เราจะไปกันที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ซูชิค่ะ
ขออยู่ญี่ปุ่นด้วยได้ไหมเป็นไงบ้างรสชาติ
อืม
ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ไหมเพราะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยของที่นี่นะฮะนั่นก็คือ เป็นไงคะ <laughs> ร้องไห้ทำไมคะ เนื้อแซลมอน
สด
นมละลายสดมากแล้วยังมีเมนูพิเศษอีกหนึ่งอันนะทิปปี้นี่ก็คือนี่เดี๋ยวฉันเอานี้นี่พาสต้า เมนูพิเศษที่เราแนะนำเนี่ยจะเป็นเมนูที่มีเชฟเขาปรุงให้แบบสดๆเลยนะฮะนี่เราชิมดู
อืม อ่ะมาละ เป็นไงคะ
รสชาติอร่อย
ฉันไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะเนี่ยน้ำตาฉันไหลเลยอะ
<laughs> เส้นดำอร่อยมากคุณผู้ชม เป็นพาสต้านะคะ มาเชียงราย ไม่ทานอาหารเหนือไม่ได้ ถึงเชียงรายเลยค่ะ
อืม ถึงเชียงรายเลยไหมคะ น้ำพริกอ่องนะคะกับแคบหมูค่ะ ใครมาเยือนเชียงรายก็ต้องชิมนะคะ อืมลำต้าเจ้า ไก่คั่วพริกเกลือ
แบบรสชาติจัดจ้านเป็นแบบอาหารไทยมากรสชาติถูกปากแน่นอน
พูดถึงอาหารไทยนะเธอ นี่ฉันชอบมากเลยค่ะช่อม่วง เป็นขนมไทยที่ รสชาติดีงามมากนะจ๊ะขอบอก
ใครชอบแบบสไตล์ฝรั่งนิดนึงอ่ะเดี๋ยวฉันจะชิมอันนี้
ซุปผักขม
ซุปผักโขมค่ะ อร่อยนะ อันนี้เป็นสาคูน่าจะเป็นสาคูไส้หมูมากอุ้ยอุ้ย น่าจะเป็นสาคูแต่ไม่รู้ไส้ข้างในเป็นอะไร อันนี้เธอห้ามกินนะ
ทำไม
เธอกินไม่ได้
ทำไมคะ
พ่อหนมชั้น
เธอเอามาเหรอเธอเอามา
<laughs> ขนมชั้น อาหารมากมายขนาดนี้ทิปปี้วันนี้ฉันจ่ายให้เธอเอง
จริงเหรอ
เจจัดให้เลี้ยงเองค่ะเพราะว่า
ใจดีมาก
ไม่ได้แพงเลยราคาแค่หัวละ399 บาทแค่นั้นเอง
จริงอ่ะ
มากมายขนาดนี้เลย
โอ้โห
นะและที่สำคัญอีกอันนึง
อิ่มมาก
สมมติเรามา3คน
ค่ะ
สมมติพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้คนที่3จ่ายแค่ครึ่งเดียว
ดีงามเข้าไปอีก
ถูกต้องมีบัตรข้าราชการด้วยบัตรพนักงานด้วยลดเพิ่มอีก 5% นี
แล้ววัน่นี้นะคะทิปปี้กับมายเนี่ยไม่ได้อิ่มกันแค่2คนเรามีความอิ่มอร่อยนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนี่เลยเป็น
ค่ะ
gift voucher นะคะจาก Heritage เชียงรายค่ะเราจะแบ่งปันความอร่อยนะคะให้กับแฟนคลับของ แอ่วดี ที่เชียงราย
กติการ่วมสนุกง่ายๆค่ะทิปปี้
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมนับนะคะว่าเราสองคนพูดคำว่า Heritage กี่ครั้งในคลิปนี้ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะเม้นมาใต้คลิปนี้เลยค่ะผู้ตอบถูกนะคะ2คนแรกก็รับไปเลย
ค่ะ
Gift Voucher 2 รางวัลรางวัลละ2ที่นั่ง
นี่ร่วมสนุกกันนะคะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้คุ้มมากๆสายบุฟเฟ่อย่าพลาดเลยค่ะ
อิ่มมาก ติดตามได้นะคะที่เพจของ The Heritage เชียงรายค่ะส่วน แอ่วดี ที่เชียงรายอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะพร้อมกัน แอ่วดีที่เชียงราย
ที่เชียงราย
ได้ก่อนนะพร้อมกัน <laughs> มันเหมือน 3C เลยอะเธอมันเหมือนเชลเดอร์อะ ได้ก่อนนะ
มาฉันรักเธอ
ให้ถั่วให้ถั่ว
ไม่มันต้องทานกับพริกด้วย
ไม่อันนี้มันต้องทานกับอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นไส้ถั่ว
พริกก็ได้
ไม่ได้ มันคนละ feel กัน